อืม สวยนะคะ ตอนนี้เขามีเรือที่แบบว่านำนักท่องเที่ยวนะคะ ที่สนใจเนาะ จอง biljett จองเขาเรียกอะไรนะคะ biljett ตั๋ว <laughs> พาไปเที่ยวนะคะ ก็จะพาไปลอดตรงนี้เนาะ คือพาเที่ยวเยตบอยอะค่ะ เอาง่ายๆ ก็จะลอดตรงนี้สะพานนี้ แล้วก็ลอดตรงนู้น แล้วก็ออกทะเลค่ะทุกคน แต่ไม่ได้ออกทะเลใหญ่นะ ออกไปทะเลแล้วพาเที่ยวรอบเมืองค่ะ สวยจัง รถพัง รถเพ นัดเพื่อนไว้นะคะ แต่ว่าไปไม่ได้ เพราะว่ารถมันเพ จอดตายค่ะทุกคน ก็เขาบอกว่าต้องรออีกคันหน้าก็คืออีก ยี่สิบ นาที อันนี้คือเหตุผลของคนที่ไปสาย <laughs> คือจริงๆอ่ะเรานัดกันเที่ยง แต่ว่านางออกไปก่อน นางบอกว่าออกมาได้แล้ว พี่ไม่มีเพื่อนกินกาแฟ พี่ไม่มีเพื่อนเที่ยว ช่อก็เลยออกไปนะคะ แต่ว่าพอมาถึงแล้วก็บอกว่า air traffic นะคะทุกคน air traffic air traffic นะคะ ก็คือรถเสียจ้ะ ไปต่อไม่ได้ ฉันก็ต้องยืนรอค่ะ อีก ยี่สิบ นาทีค่ะ ก็โทรไปบอกเพื่อนแล้ว ส่งข้อความไปบอกเพื่อนแล้วว่า เออ เราไม่ใช่ว่าเราจะไปสายนะ เพราะว่ารถเมล์แต่ละคันของประเทศสวีเดนนะคะ เขาจะมีเวลาของเขาเนาะ เราก็ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าอะไรอะ แต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ <laughs> อุบัติวิสัย <laughs> โอเค ทุกคนรอคันต่อไปนะคะ อีก ยี่สิบ นาที ซูชิเรามาแล้ว จอก็ไปตักซุปมาสองอย่างเลยนะคะ ช่อนั่งอยู่หน้าร้านนะทุกคน กำลังรออาหารอยู่เนาะ แล้วก็มีน้องเด็กๆนะคะ เขามาขอให้ช่อนะ ไอ้นางมาขอสิบโคน ซึ่งไม่ใช่เด็กขอทานหรือว่าไม่ได้เด็กอะไรนะทุกคน เป็นเด็กปกติของเหมือนคนไทยบ้านเราอะที่พ่อแม่ปล่อยให้มาเดินห้างเงี้ย พี่ขอตังค์หน่อยสิว่าสั้น ฟรารุนดัส ฟรารุนดัสโทนี่เป็นอะไร เป็นเมืองเถื่อนแท้ ช่อก็บอกว่าเอาไปทำอะไร จะเอาไปซื้อน้ำเป๊ปซี่ จะเอาไปซื้อน้ำโค้กอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกตรงๆนะคะ ถามว่าช่อให้ไหม ช่อก็ให้นะ เหมือนกับมาปล้นช่อน่ะ เพราะว่าช่อนั่งอยู่หน้าร้าน เดี๋ยวให้ดูนะคะ คือหน้าร้านเลย เราคิดว่าเรานั่งอยู่หน้าร้านแล้วเราก็มองออกไปข้างนอก เนี่ยค่ะ นี่ นั่งอยู่ร้านนะ นั่งอยู่หน้าร้านแล้วก็รออาหาร เดินเข้ามาเลยจ้ะสองคน Kan jag få tio kronor สูคือมาปล้นกูคักแท้ เดี๋ยวให้ดูสิบคน สิบคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เราก็ให้ไป แต่น้องเขาก็พูดตรงๆ
It's for you.
Oh, it's okay for you. Oh, thank you very much. อยู่ๆผู้ชายก็เอาน้ำมาให้ดื่ม <laughs> จะกล้ากินไหมล่ะทีเนี้ยผู้อยู่ๆผู้ชายบอกว่าฉันเอาน้ำมาให้เธอนะว่าสั้น บอกว่าไม่ต้องเพื่อนถามว่า มันโอเคไหมเขาบอกไม่เป็นไรเขาโอเค อยู่ๆก็มานั่งกินข้าวใกล้กันค่ะ โอเคทุกคนขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะก่อนที่จะกินไม่ได้เพราะผู้ชายมอง <laughs> อู้ คนเยอะมากจะบอกว่าทานรีบทาน จะบอกว่ารีบทานรีบออกมานะคะทุกคนหนึ่งคือเด็กๆอ่ะเหมือนเขาขอตังค์เราได้แล้วเขาก็ไปเอาเพื่อนมาอีกค่ะทุกคนซึ่งช่อก็โทรไปบอกแฟนแฟนบอกว่าอย่าให้อะไรอย่างนี้นะคะก็เหมือนที่ตลาด ตลาดเขมรนะคะเวลาเราให้คนหนึ่งแล้วเขาก็จะตามเพื่อนมาอีกก็คือเราก็แบบมองหน้าเราก็รีบรีบกินแล้วทีเนี้ยพนักงานก็เอาโค้กมาให้พนักงานบอกว่า เอ่อโค้กฟรีจากจากทางร้านเราก็บอกอุ๊ยขอบคุณมากเพราะเพื่อนเขาบอกว่ามันไม่ได้ฟรีหรอกเขาต้องการเบอร์โทรคุณอันนี้ก็ตรงเกิน <laughs> อันนี้อันนี้ก็ตรงเกินเราก็แบบว่าอ๋อฮะแต่ฉันมีสามีแล้วนะเขาบอกว่าไม่ไม่เขาพูดเล่นมันเป็นเครื่องดื่มค่ะมันเป็นเครื่องดื่มฟรีทางร้านนะคะเราก็แบบโอ้ยรีบกินรีบยัดแล้วก็รีบออกมาทุกคนเพราะว่าน้องๆพากันมาอีกอะตอนแรกสองสองคนแล้วก็ไปพาเพื่อนมาอีกสองคนก็เป็นสี่คนนะคะคนละสิบคน <laughs> อยู่ๆฉันก็โดนปล้นโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวกลับมานะคะรอรถไฟเบอร์แปดมาอีกเจ็ดนาทีค่ะทุกคน เอ